มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่ หก พายุโซนร้อน ซินลากู ระดับ สาม เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุระดับ สาม โซนร้อน ซินลากู บริเวณอ่าวตังเกียนะคะ มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรทางด้านตะวันออกของเมืองวิน ประเทศเวียดนาม หรือละติจูด สิบเก้าจุดห้า องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหก องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้กับศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้นะคะจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เมืองวีนประเทศเวียดนาม ในวันพรุ่งนี้ก็คือ สอง สิงหาคม สองห้าหกสาม หลังจากนั้นนะคะจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน เคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศลาว แล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับนะคะ อันหนึ่ง ร่องมรสุมกำลังแรง พาดผ่านทางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่พายุระดับ สาม โซนร้อน ซินลากู บริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบ จากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ที่คาดว่าจะได้มีผลกระทบดังต่อไปนี้ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเหนือนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา แล้วก็ชัยภูมิค่ะ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้นะคะ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ในช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร กำแพงเพชร ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ ภาคกลางนะคะ จังหวัดราชบุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ แล้วก็ลพบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดนะคะ ภาคใต้จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะคะ มีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันนั้นมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยนะคะ มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับพายุระดับ สอง ดีเปรสชัน บริเวณด้านตะวันออกของเกาะไต้หวัน ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับ สาม โซนร้อน ฮากุปิด คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเกาะไต้หวันแล้วก็เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนในช่วงวันที่ สาม ถึง สี่ สิงหาคม หกสาม ซึ่งพายุระดับ สาม นะคะ โซนร้อนฮากุปิดนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ